ครับพบกับพวกเรา TripleB kt ครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะครับ วันเกิดน้องบอมนะครับ ของน้องบอม TripleB kt ของเรานะครับ โดยวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องบอมนะครับ โดยวันนี้ที่บ้านนะครับจะจัดทำคลิปนี้ ก็คือจะถ่ายเป็นคลิปของครอบครัว ในการอวยพรให้กับน้องบอมนะครับ เราไปดูนะครับว่าแต่ละคนอวยพรว่าอย่างไรบ้างไปดูเลยครับ
เรียนเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคน เออแล้วอยู่จะได้เป็นหนุ่มมีเมียมาเลี้ยงแม่
อืม
แม่จะได้มีความสุข
<laughs> โอเค
Happy Birthday หลานชาย มีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าดื้ออย่าซนกวนตีนให้น้อยลงหน่อย มีความสุขนะครับ
อ่า วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันเนาะที่ อ่าครบสิบเจ็ดปีที่เราได้ลูกชายคนที่สองมา
อืม
อืมก็วันนี้นะ ก็ พรใดอันประเสริฐ ทั้งหมดขอให้บังเกิดแก่ลูกชายของแม่ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของทุกๆคน เป็นที่รักของทุกๆคน ทั้งครอบครัวเพื่อนฝูงเนาะ
อืม
แล้วก็ อะไรอีกอ่ะบอกบอกลูกดิ
อ่ะมีความสุขมากๆลูกโอเค birthday
Happy Birthday ครับ
มา
Happy Birthday ชายบอมขอให้มีความสุขมากๆนะ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดี ห้ามดื้อห้ามซนรู้ไหม
ก็วันนี้วันเกิด น้องนะครับ Happy Birthday ครับ มีความสุขมาก ปีนี้โตขึ้นแล้วระวังตัวด้วย ไปไหนมาไหน
ตอนนี้วันเกิดน้องชายผมก็ขออวยพรขอให้มีความสุขมากๆไม่รู้จะพูดอะไรก็ ผม ผมเชื่อว่ามันรู้ว่าผมรักมันครับ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆ เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดี แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สวัสดีครับผมแบงค์ยูบีทีครับวันนี้ผมจะมาอวยพรวันเกิดพี่บอมนะครับผมขอให้พี่บอมสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีความสุขครับ
ครับนั่นก็เป็นคลิปทั้งหมดนะครับของที่เราทำขึ้นมาครับให้กับน้องบอมนะครับ ส่วนมาถึงตัวผมนะครับ ผมก็อยากจะอวยพรให้น้องนะครับ มีความสุขในวันเกิดของตัวเองแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง มีการเรียนที่ดีนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และก็ครอบครัวแบบนี้ตลอดไป รักเสมอน้องชาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ เราก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราช่อง TripleB kt ครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.